เรามาดูพริกที่จะต้องเตรียมกันเลยจ้ะ แม่ต้นน้ำจะทำให้ดู3แบบนะจ๊ะทุกคน อันนี้เริ่มจากอันนี้ก็เป็นพริกแดงธรรมดาค่ะ สูตรพริกแดงนะ ปั่นที่เคยเห็นแม่ต้นน้ำเป็นพริกสดธรรมดาเนี่ยค่ะ หรือว่าจะตากแดดเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าทำจำนวนเยอะเหมือนคนที่ทำขายนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องกลิ่นด้วยเนาะ พริกแดงเม็ดใหญ่กับพริกแดงจินดาจ้ะ แล้วก็อีกแบบนึง แม่ต้นน้ำก็คิดไปเองอะค่ะ ว่าน่าจะประมาณนี้ อันนี้คือพริกเหมือนเมื่อกี้ค่ะ พริกแดงเม็ดใหญ่ พริกแดงจินดานะ แล้วก็ต้มประมาณสักนาทีหนึ่ง หรือว่าแค่พอสีเขาเปลี่ยนนิดนึงอะค่ะ ไม่ถึงกับนิ่มมากนะจ๊ะทุกคน เนาะ น่าจะช่วยในเรื่องถนอมพริกเขาด้วยค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง พริกแดงเหมือนเดิม แล้วก็ผสมด้วย พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กจ้ะ อันนี้เราจะปั่นผสมกันนะคะ นี่เนาะในส่วนเรื่องของพริกค่ะ ที่เราจะต้องเตรียม แล้วก็มีน้ำเปล่าจ้ะ แล้วก็มีโซดาเล็กน้อย แล้วก็แม่ต้นน้ำไม่แน่ใจที่เขาขายกันนะคะ ที่เขาทำพริกแต่ละร้านนะคะ ว่าเขาใส่ชูรสด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าบางร้านเขาก็น่าจะใส่อะเนาะ เพราะแม่ต้นน้ำเอาทฤษฎีที่เกี่ยวกับที่เขาอยากให้ดอกไม้สดนะคะ ที่แม่ต้นน้ำเคยอ่านมานะ แล้วก็ได้ลองใช้เองด้วยค่ะ ตอนที่งานศพแม่นะคะ แม่ต้นน้ำจะผสมชูรสลงไปในน้ำเปล่า แล้วก็เอาไว้ฉีดตรงดอกไม้ค่ะ เขาจะสดนาน แม่ต้นน้ำก็เลยคิดว่าถ้าใส่พริกลงไปในชูรสเล็กน้อย ก็น่าจะทำให้พริกสดนานเช่นกันค่ะ อันนี้แม่ต้นน้ำคิดเองนะทุกคนนะ คือถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าปรุงในน้ำปลาร้ามันก็มีชูรสอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใส่ไปเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลยจ้ะ ใครไม่ชอบอันไหนก็ตัดเอาเนาะ ทันไหมคะ อันนี้ถ้าเหมือนของเจ๊เบียร์เขาจะมีกุ้งแห้งปั่นค่ะ ของเจ๊เบียร์ของป้ากบหรือว่าของน้องน็อตโตะค่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะปั่น ถ้าเป็นของร้านเจ๊เบียร์ที่เคยได้ยินที่เคยดูมา เขาบอกเขาจะปั่นผสมกับพวกผงปรุงรสค่ะ ก็คือรสดีเรานี่แหละจ้ะ หรือว่าผงปรุงรสยี่ห้ออื่นก็ได้จ้ะ ก็ผสมลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะ แต่ที่เห็นขาวๆก็น่าจะเป็นชูรสผสมด้วยจ้ะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะคะ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะ เดี๋ยวแม่ต้นน้ำจะปั่น น้ำแม่ต้นน้ำไม่สามารถบอกได้ว่าให้ใส่ประมาณไหนค่ะ ที่เห็นมันจะเป็นแฉะหน่อยที่มีน้ำหน่อยๆนึงก็เวลาปั่นก็ผสมลงไปเพื่อ เครื่องปั่นก็จะได้ทำงานแบบ ละเอียดมากละเอียดน้อยด้วยจ้ะผสมลงไปเล็กน้อย เรามาเติมทีหลังได้ แต่ถ้าเป็นสูตร เหมือนของอย่างเนี้ยสูตรนี้ ก็จะ ปั่นในโถปั่นแห้งธรรมดาเนี่ยค่ะ โถปั่นแห้งธรรมดาแล้วก็เราค่อยมาเติมโซดาเล็กน้อย เดี๋ยวแม่ต้นน้ำจะทำการปั่นก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมา ทำอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันจ้ะเนาะ อันนี้แม่ต้นน้ำจะเอา กุ้งแห้งประมาณน่าจะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะผสมรสดีไปเล็กน้อย น่าจะรสดีน่าจะประมาณช้อนชาค่ะ แล้วแต่คนชอบใส่มาก บางคนก็ใส่ชูรสเหมือนที่เราเห็นกันที่เป็นขาวๆนะคะทุกคนน่าจะชูรสนะคะ ไม่น่าจะแหละ ชูรสเลยล่ะ แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะใส่แต่แม่ต้นน้ำจะไม่ใส่นะจ๊ะแม่ต้นน้ำจะใส่แค่ผงปรุงรสไปเล็กน้อย ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจะทำการปั่นค่ะ กุ้งแห้งอะค่ะทุกคน หรือจะใช้เป็นแบบกุ้งฝอยตัวเล็กอย่างนี้ก็ได้จ้ะ อย่างเงี้ยกุ้งเขาเรียกอะไรกุ้งเคยหรือว่ากุ้งอะไรไม่รู้สักอย่างค่ะ แบบนี้ก็ได้จ้ะอันนี้ก็จะถูกดีนะคะ ขีดหนึ่ง ประมาณ40 บาทจ้ะ เพราะว่าเรามาปั่นเล็กๆอยู่แล้ว อันนี้แม่ต้นน้ำซื้อมาเพื่อจะมาทำกะปิหวานค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้ เอาแบบนี้ก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะถูกกว่า แต่ถ้าเป็นแบบที่กุ้งแห้งแบบแกะเปลือกอย่างเงี้ย ก็จะราคาสูงนิดนึงจ้ะ เนี่ยค่ะ ที่ปั่นได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ต้นน้ำจะเทให้ดู นะคะก็จะประมาณนี้ ที่เราเห็นบางร้านน่ะ ที่เหมือนของเจ๊เบียร์เขาน่าจะใส่ชูรสด้วยแหละ เพราะมันสีขาวๆเขาคงไม่ได้ใช้กุ้งขนาดนี้มั้ง เพราะมันจะเป็นแบบผงๆเหมือนแบบ กุ้งแห้งเยอะกว่า ผงปรุงรสอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะ ถ้ายำสูตรพริกแดงนะจ๊ะ ต้องมีตัวนี้ ถ้าเหมือนของเจ๊เบียร์นะคะ จ้ะ แม่ต้นน้ำว่านะใช้กุ้งอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยจะถูกดีจ้ะ ตัวเล็กๆมันเหมือนพวก กุ้งฝอยกุ้งเคยอะไรธรรมดาเนี่ยมั้ง แม่ต้นน้ำก็เรียกไม่ถูก เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกนี้ แม่ต้นน้ำจะใส่ไป แล้วแต่แต่ละครั้งที่ทุกคนจะปั่นนะคะ ก็เลือกเอาแม่ต้นน้ำก็ใส่พริกขี้หนู เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ อันนี้ของอีกร้านหนึ่งเขาเนาะ แต่แม่ต้นน้ำไม่รู้หรอกเขาใส่พริกอะไรไปมั่ง คือความเข้าใจของแม่ต้นน้ำ อันนี้ก็หอมแล้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ต้นน้ำนะแม่ต้นน้ำจะทำประมาณนี้ จ้ะแล้วก็จะไปปั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือ แบบที่พริกแดงๆเหมือน คล้ายๆของประกบเขาอะค่ะ อันนี้แค่ผสมน้ำอุ่นลงไปนะจ๊ะ อันนี้ต้มสุกพริกต้มประมาณ ไม่ถึงกับนิ่มจ้ะ แค่พอเปลี่ยนสีประมาณจากน้ำเดือดประมาณนาทีหนึ่งอะค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแฉะๆอย่างเงี้ยแม่ต้นน้ำขอล้างน้ำมานิดนึงนะทุกคนนะ เสียดายจ้ะ นี่จ้ะ คือถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยที่เห็นนะคะ ที่เห็นเป็นแฉะๆค่ะ อันนี้คือแม่ต้นน้ำคิดเองนะคะ ว่าเขาต้มสุก แต่ของเขาไม่รู้เขาต้มหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ต้มก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ คืออยากให้มีน้ำแฉะๆนิดหนึ่งเหมือนที่เราเติมโซดากันใช่ไหมคะ ค่อยปั่นมันก็จะได้ละเอียดกว่านี้อีก แต่มันไม่ใช่สีอย่างนี้ไงจ๊ะ คือแม่ต้นน้ำทำให้ดู3แบบค่ะ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกแบบไหนนะคะ แล้วก็ ถ้าใส่โซดาเพื่อให้ได้ที่รสซ่าๆหรือรสกลิ่นเหม็นเขียวของพริก ในระดับหนึ่งไม่ให้ยำเซ็งเร็ว ก็ใส่โซดาไปหน่อยนึง 3ช้อนหน่อยๆเลย หรือว่า ถ้าใคร ชอบชูรสอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผสมลงไปในพริกเลย ก็น่าจะช่วยให้พริกสดขึ้นหรือเปล่า แม่ต้นน้ำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ มันแม่ต้นน้ำจะลองใส่ในนี้ไปจี๊ดหนึ่ง โอเค ลองทำให้ดูเลยค่ะ อันนี้คือใส่โซดาเข้าไปหน่อยนึงจ้ะ ไม่ถึงกระแฉะเยอะจ้ะ อันนี้คือพริก แดงเนาะ อันนี้แบบแห้งเลย คลุกค่ะ อันนี้คือใส่ชูรสไปหน่อยนึง แล้วก็ โซดาอีกนิดนึง คลุกไว้ ลดกลิ่นเหม็นเขียวของพริกด้วย ทำให้ยำไม่เซ็งเร็วด้วย ตามที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาค่ะ จะว่าประมาณนั้นเนาะ เนี่ยจ้ะ นี่คือสูตรแรก พริกแดงจินดาผสมพริกขี้หนูสวน จะได้สีออกเขียวๆแดงๆ จ้า แล้วอันนี้ทวนกันอีกรอบหนึ่งจ้ะ อันนี้คือพริกแดงอะค่ะ ก็ไปต้ม นับจากน้ำเดือดประมาณนาทีหนึ่งค่ะ หรือพอแค่เขาเปลี่ยนสีนะคะ ไม่ถึงกับนิ่มแบบขนาดนั้นนะคะ แค่เขาเปลี่ยนสีนะจ๊ะ จะได้ประมาณนี้นะ ต้มประมาณนาทีหนึ่งค่ะ ถ้าชอบน้ำแฉะก็จะประมาณนี้จ้ะ อันนี้ไม่ได้น้ำผสมแค่น้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบชูรสก็ใส่เหมือนที่บอกจ้ะ น้ำต้มสุกอะค่ะ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว อันนี้ก็คืออีกอันนึง อันนี้แม่ต้นน้ำเอาพริกเดิมมันเหลืออยู่มันก็เลยออกเขียวๆตรงนี้นึงที่จริงมันเป็นพริกแดงอะที่แม่ต้นน้ำปั่นนะ แม่ต้นน้ำเอาของเก่ามาใส่นิดนึง อันนี้คือสูตรใส่โซดา มันก็คล้ายๆกับอันนี้จ้ะทุกคน พริกอะ แต่อันนี้จะมีเขียวเยอะกว่า จ้ะจะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็อะไรเมื่อกี้ที่แม่ต้นน้ำทำให้ดู ที่เตรียม ถ้าเป็นสูตรของเจเบียเขาก็จะมีประมาณนี้จ้ะ หนวดกุ้ง ค่ะนะ ที่ขาวๆก็คือชูรสจ้ะ ถ้าใครชอบก็ใส่ ถ้าทำขายก็ใส่ก็ได้จ้ะ ถ้าทำกินเราก็ไม่ต้องใส่ให้มันครบทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้จ้ะ นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแม่ต้นน้ำจะปรุงยำให้ดูค่ะ แต่แม่ต้นน้ำขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่ยาวเกินนะ ทุกคนจะได้ดูอันนี้ให้ละเอียดนิดนึงนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คอยถามแม่ต้นน้ำเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้จ้ะ อันนี้ต้มแค่ประมาณนับจากน้ำเดือดนะจ๊ะ ไม่เกิน1 นาทีนะ ค่ะหรือสังเกตเอาแค่สีพริกประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะเดี๋ยว งั้นคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ